อยู่บนเรือนี้มาก็สามวันแล้ว ยังไม่เห็นฝั่งเลย เป็นอย่างนี้ต่อไปพวกเราตาย ตายเหรอตาย กัปตันเรือ กัปตันเรือ กัปตันเรือคือทางออกไปหากัปตันเรือไป
ไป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 หากัปตันเรือ
อะไร เฮ้ย
เฮ้ย อะไร
เอ็งหาอะไรวะ
ไม่ต้องมายุ่งได้ปะ
ไม่ หาอะไร
กัปตันเรือ
กัปตันเรือ
เออ
นี่ไง
ไม่ใช่ จะหากัปตันเรือเนี่ย
ก็
โอ๊ย
เฮ้ย
เฮ้ย
กิ้วกิ้ว
เฮ้ย มึงจะกวนกูอะไรนักหนาวะ ไปหากล่องนู้นไป
ครับพี่ เฮ้ยพวกมึงหาอะไรกันเนี่ย
ก็กัปตันเรือไง
ก็ ไม่ คือกัปตัน เอ้า นี่แล้วกูเป็นใคร
เฮ้ย
เฮ้ย
กัปตันเรือ
โอ้โห กัปตันเรือ
ก็โฆษณาไง
อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละมึงขายเลย
ปลากระป๋องกัปตันเรือปลาซาดีนในซอสมะเขือเทศเข้มข้นนุ่มแน่นเต็มกระป๋อง
สุดยอด แล้วนี่แต่งตัวอะไรเนี่ย
ก็ปลากระป๋องกัปตันเรือคัดสรรวัฒนธรรมอาหารแบบเกาหลีดูแลอย่างดีปลาเนี่ยนะคัดมาขนาดเท่ากันทุกตัวปลาซาดีนเจ็ดจุดจากทะเลน้ำลึกส่งตรงจากคาบสมุทรเกาหลีมาอยู่ในซอสมะเขือเทศเข้มข้นทั้งหมดนี้อยู่ในปลากระป๋องตากัปตันเรือ
กัปตันเรือเออ
ตันกัปตัน
ว่าไง
กัปตันเรือ
อ๋อนี่นะเออ
กัปตัน
อะไร
กัปตันเรือ
อ๋อ
กัปตัน
เฮ้ย
กัปตันเรือกัปตันกัปตันกัปตันเรือกัปตัน
ฮะ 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 อะไรโอ้โหกูรำคาญเลยนะอะไรคุณนักหนาเนี่ย ไอ้พวกนี้ หมุนซะหน่อยเดี๋ยวไม่ได้ขายของ